โอเคครับเพื่อนๆกลับมาอยู่กับเป้งบอลเต็ง Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่เป้งมาพร้อมกับบอลทั้งหมด แปด คู่เน้นๆคัดมาแล้วให้เพื่อนๆได้จิ้มได้เล่นกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดยังมีให้เพื่อนได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมครับเริ่มกันตอนตีสองสี่สิบห้านาทีในศึกอิตาลีเซเรียอาลาซิโอพบกับกายารีตอนเที่ยงคืนครึ่งเอมโปลีพบกับโคโมและปาม่าพบกับเจนัวครับตอนตีสามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดลาลิกาสเปนเซลตาบีโกพบกับเกตาเฟ่ครับส่วนบอลในศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกตอนตีสามสิบห้านาทีนาซีอองนาวพบกับซานตาคาร่าในศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกตอนตีหนึ่งโคเปเฮเกนพบกับซิลเคบอกส่วนบอลในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกตอนเที่ยงคืนซัมซันสปอร์พบกับอัลตันยาสปอร์ครับวันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าสามารถรับฟังกันได้เลยครับก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์บอลกันนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาล่างคลิปนี้คู่ของลาซิโอพบกับกายารีครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งรูปผลบอลนะครับมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งเพื่อรับทุนไปต่อยอดกันได้เลยครับส่วนใครที่เคยได้รับทุนไปแล้วรบกวนรีวิวหน่อยนะครับว่าช่องเป้งบอลเต็ง Channel แจกจริงของจริงครับเพื่อนๆเริ่มกันเลยที่ศึกอิตาลีเซเรียอาตอนตีสองสี่สิบห้านาทีลาซิโอพบกับกายารีที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านลาซิโอสิบนัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามประตูได้เสียทำได้ยี่สิบสองเสียไปสิบสามมีสิบเก้าแต้มอยู่อันดับหกของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งกายารีสิบนัดชนะสองเสมอสามแพ้ห้าประตูได้เสียทำได้แปดเสียไปสิบเจ็ดมีเก้าคะแนนอยู่อันดับสิบห้าของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของลาซิโอดูดีชนะแปดแพ้สองอัตราการชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดลาซิโอบุกไปชนะโคโมมาห้าประตูต่อหนึ่งครับการทำเงินเข้าวินไปเจ็ดครั้งขึ้นทุนหนึ่งครั้งเสียสองครั้งเกมเหย้าของลาซิโอเก้านัดยังไม่แพ้ใครครับชนะหกเสมอสามอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะเจนัวมาสามประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งกายารีสิบนัดครับชนะสามเสมอสองแพ้ห้าวินเรทอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดกายารีเปิดบ้านแพ้ให้กับโบโลญญามาศูนย์ประตูต่อสองทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียไปหกครั้งเกมเยือนของกายารีแปดนัดชนะสองเสมอสองแพ้สี่อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านกายารีบุกไปแพ้ให้กับอูดิเนเซ่มาศูนย์ประตูต่อสองครับสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสิบนัดบอกเลยว่าลาซิโอกินขาดชนะไปเก้านัดเสมอกันหนึ่งนัดครับนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางด้านลาซิโอบุกชนะกายารีสามประตูต่อหนึ่งครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านลาซิโอกุนซือมาโกบาโรนีผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดนูโน่ตาวาเรสที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามครับขณะที่นิโคโรโลเวล่าต้องรอเช็คฟิตนะครับด้านการจัดทัพจะมาตามระบบ สี่ สอง อง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางติยานี่นอสลิน บูลาเยเดีย และมัตเตียสคานยี่สร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างวาเลนตินกาสเตลานอสลงบูในเกมนี้ครับส่วนทางฝั่งกายารีครับกุนซือดาวิเดนิโคลาแพ้ในลีกมาสองเกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บมียาคุบยังโตกับคิงสโตนมูตันว่านะครับหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในวันนี้ครับส่วนอองตวนมาคุมบูก็พ้นโทษแบนแล้วนะครับแต่วันนี้จะได้นั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ด้านกลางจะวางมิเซลโอโดโปกับรัสวานมารินปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนแนวรุกอย่างนิโคลัสวิโอลาเพื่อส่งไม้ต่อให้กับโรเบโตปิโคลีลงล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับเจ้าบ้านลาซิโอพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆเพราะว่าฤดูกาลนี้ลงแข่งไปห้าเกมยังไม่แพ้ใครเก็บชัยชนะได้สี่นัดเลยทีเดียวครับแมตช์นี้เตรียมดวลกับกายารีที่ผลงานนอกบ้านสี่เกมแรกชนะไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะดีที่สุดเพราะว่าลาซิโอทำผลงานในบ้านได้ดีมากๆขุมกำลังก็แข็งแกร่งกว่าเกมรุกนอกจากตัวหลักแล้วยังมีทีเด็ดในมานั่งสำรองนั่นก็คือเปโดนะครับที่ลงมายิงในบ้านสองนัดติดต่อกันอีกด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ทางฝั่งลาซิโอน่าจะอุ่นใจมากที่สุดครับสกอร์ที่ออกมาลาซิโอน่าจะชนะกายารีได้อยู่ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับ อิตาลีเซเรียอาตอนเที่ยงคืนครึ่งเอมโปลีพบกับโคโมที่สนามคาโรกาสเตรานีครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเอมโปลีสิบนัดชนะสองเสมอห้าแพ้สามประตูได้เสียทำได้เจ็ดเสียไปเก้ามีสิบเอ็ดคะแนนอยู่อันดับสิบสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางฝั่งโคโมสิบนัดชนะสองเสมอสามแพ้ห้าประตูได้เสียทำได้สิบสองเสียไปยี่สิบเอ็ดมีเก้าคะแนนอยู่อันดับสิบสี่ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของเอมโปลีชนะสามเสมอสี่แพ้สามอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเอมโปลีเปิดบ้านแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานศูนย์ประตูต่อสามครับการทำเงินเข้าวินไปเจ็ดครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียไปสองครั้งเกมเหย้าของเอมโปลีสิบนัดชนะสามเสมอสี่แพ้สามอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปเอมโปลีเพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานมาศูนย์ประตูต่อสามครับส่วนทางฝั่งโคโมสิบนัดชนะสองเสมอสามแพ้ห้าอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดโคโมเปิดบ้านแพ้ให้กับลาซิโอมาหนึ่งประตูต่อห้าทำเงินไปได้สามครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียไปหกครั้งเกมเยือนของโคโมสิบนัดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านโคโมบุกไปแพ้ให้กับโตริโนมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านเอมโปลีกุนซือโรเบโตดาเวซ่าครับผลงานย่ำแย่ไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดแนวรับอย่างซาบาโกกลิชิเซ่ที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามครับขณะที่ตัวเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรุกจะใช้บริการชุดเดียวจากเกมล่าสุดนะครับนำทัพมาโดยยาโคโปฟาซินีและโอลาโซบัคเคนปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโลเรนโซโคลัมโบลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งโคโมภายใต้การนำทีมของกุนซือเชสฟราเบกัสพวกเขาไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆนะครับนอกจากนั้นจะเสียมาเทอัส บราวเนแดที่ติดโทษแบนจากเกมล่าสุดครับแต่ข่าวดีจะได้แม็กซิโม เปรโดเน่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมอีกครั้งด้านการจัดทัพจะมาตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางกาเบรียล สเตเฟซา นิโกปาสและอาริโอ ฟาเดราปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างพาทริก คูโตเน่ลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้เลือกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบลูกครึ่งเจ้าบ้านเอมโปลีผลงานในบ้านฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับแต่เกมนอกบ้านกลับทำได้ดีกว่าเก็บชัยชนะมาได้สองนัดแมตช์นี้เตรียมต้อนรับการมาเยือนของโคโมที่เกมนอกบ้านเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นโดยเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกซึ่งเป็นราคาที่วัดใจไม่น่าเสี่ยงลงทุนครับเพราะว่าบอลแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆต้องมองไปที่เจ้าบ้านเอมโปลีครับเพราะว่าได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านของตัวเองเชื่อว่าท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอลจะช่วยให้พวกเขาฮึดเบียดเอาชนะคู่แข่งไปได้ครับเพราะฉะนั้นอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านเอมโปลีน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาเอมโปลีน่าจะชนะโคโมได้อยู่ที่ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองศูนย์ ครับ อิตาลีเซเรียอาตอนเที่ยงคืนครึ่งอีกหนึ่งคู่ครับปาม่าพบกับเจนัวที่สนามสตาดิโอเอนิโอทาดินีครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านปาม่าสิบนัดชนะหนึ่งเสมอหกแพ้สามประตูได้เสียทำได้สิบสี่เสียไปสิบหกมีเก้าคะแนนอยู่อันดับสิบสามของตาราง win rate อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งเจนัวสิบนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หกประตูได้เสียทำได้เจ็ดเสียไปยี่สิบเอ็ดมีหกแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของปาม่าชนะหนึ่งเสมอหกแพ้สามอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดปาม่าบุกไปเสมอกับจูเวนตุสมาสองประตูต่อสองครับทำเงินไปได้หกครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียไปสามครั้งเกมในบ้านของปาม่าเก้านัดชนะสามเสมอสามแพ้สามอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านปาม่าเปิดบ้านเสมอกับเอมโปลีมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งเจนัวสิบนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หกอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเจนัวเปิดบ้านแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้สามครั้งเสียไปเจ็ดครั้งครับเกมนอกบ้านของเจนัวเก้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ห้าอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านเจนัวบุกไปแพ้กับลาซิโอมาศูนย์ประตูต่อสามครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสิบนัดปาม่าชนะหกนัดเจนัวชนะสามนัดเสมอกันหนึ่งนัดนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางฝั่งปาม่าเปิดบ้านเอาชนะเจนัวสองประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านปาม่ากุนซือฟาบิโอเปเคียผลงานย่ำแย่ไม่ชนะใครมาแปดเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้นอกจากตัวเจ็บหน้าเดิมๆแล้วยังเสียกองกลางอย่างเออร์นานี่ที่เจ็บเพิ่มเติมเข้ามาจากเกมล่าสุดครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้เดนิสมันอาเดรียนเบนาเบ้และวาเลนตินมิไฮลาปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโยอันบอนนี่ลงบูในเกมนี้ครับส่วนทางฝั่งเจนัวครับผลงานก็ไม่ได้แตกต่างจากเจ้าบ้านเลยไม่ชนะใครมาแปดเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ลิสต์ตัวเจ็บยาวเป็นหางว่าวเลยครับส่วนใหญ่ก็มีแต่หน้าเดิมๆทั้งหมดแล้วยังเสียกองหน้าอย่างมาริโอบาโลเตลลี่ที่ฟิตไม่ทันในวันนี้ครับด้านการจัดทัพกุนซืออัลเบโตจิลาดิโนจะวางแผนมาตามระบบ สี่ สี่ สอง แดนกลางจะวางมิลานบาลเดชกับมอร์เทนทอสปีปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเจฟอาเคตอที่จะรอล่าตะข่ายร่วมกับอันเดรียปินามอนติในเกมนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านปาม่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าห่วยเจอห่วยมาเจอกันผลออกมาเนี่ยจะจบเสมอซะส่วนใหญ่นะครับโดยมองว่าวันนี้เจนัวน่าจะบุกมาเสมอกับปาม่าได้ครับเพราะว่าสภาพทีมของเจนัวเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์กว่าครับส่วนทางฝั่งปาม่าขาดกองกลางตัวหลักอย่างเออร์นานี่ไปน่าจะทำให้ประสิทธิภาพของทีมลดลงไปพอสมควรครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกแนะนำให้เพื่อนๆอยู่รองทีมเยือนเจนัวน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง ไม่ก็ ศูนย์ศูนย์ ครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนตีสามฟูแล่มพบกับเบรนท์ฟอร์ดที่สนามคราเวนคอตเทจครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านฟูแล่มเก้านัดชนะสามเสมอสามแพ้สามประตูได้เสียทำได้สิบสองเสียไปสิบสองมีสิบสองแต้มอยู่อันดับสิบสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเก้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สี่ประตูได้เสียทำได้สิบแปดเสียไปสิบแปดมีสิบสามแต้มอยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของฟูแล่มชนะสี่เสมอสี่แพ้สอง win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดฟูแล่มบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้ห้าครั้งคืนทุนสามครั้งเสียไปสองครั้งครับเกมยาวของฟูแล่มแปดนัดชนะสองเสมอสองแพ้สี่อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านฟูแล่มเปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามาหนึ่งประตูต่อสามครับส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับสิบนัดชนะห้าเสมอสองแพ้สาม win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกลีกครับนะครับแต่ชนะจุดโทษไปได้ครับด้านการทำเงินเข้าวินไปห้าครั้งคืนทุนสองครั้งเสียสามครั้งครับเกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านเบรนท์ฟอร์ดบุกไปแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดมาหนึ่งประตูต่อสองครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสิบนัดครับเจ้าบ้านฟูแล่มชนะสองนัดเบรนท์ฟอร์ดชนะห้านัดเสมอกันสามนัดนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเสมอกันมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านฟูแล่มกุนซือมาโกซิวานัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากทิโมธีกาสตานกับซาซาลูคิชสองแข้งที่เจ็บหน้าเดิมและอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวทั้งคู่ครับคาดว่าในวันนี้ซีวาจะเตรียมวางหมากมาตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีราอูล คิเมเนสออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และจะใช้อาดามาตราโอเล่ เอมิลสมิธโรและอเล็กซ์อิโวบีผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งเบรนฟอร์ดกุนซือโทมัสแฟรงค์นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะจุดโทษเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มา ห้า ประตูต่อ สี่ ในศึกลีกคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นจากริโก้เฮนรี อารอนฮิกกี้ โจชัวดาซิวา ติเอโกโรดิเกสและกุสตาโวนูเนสเหล่าบรรดาแข้งที่เจ็บค้างสต็อกและยังไม่หายดีครับคาดว่าวันนี้แฟรงค์จะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีโยแอนวิซ่าออกสตาร์ทยืนเป้าลาตะข่ายโดยจะใช้มิเคลดามสการ์ดรับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านฟูลแลมเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับจริงอยู่ที่ว่าเบรนฟอร์ดอาจจะกำลังเครื่องติดนะครับผลงานดูดีแต่ถ้ามองแต่เกมนอกบ้านนะครับบอกเลยว่าผลงานเละเทะไม่เป็นทรงเลยครับเพราะว่าแพ้สี่นัดรวดนะครับแถมโดนถล่มแนวรับยับเยินไปถึงเก้าประตูเลยทีเดียววันนี้เนี่ยบุกมาเจอกับฟูลแลมในบ้านนะครับที่ผลงานในบ้านถือว่าไม่ธรรมดาเก็บชัยชนะได้สองนัดจากสี่นัดแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับแถมซัดไม่เลี้ยงไปถึงเจ็ดประตูเลยทีเดียวเชื่อว่าในวันนี้การเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะทำให้ฟูลแลมโชว์ฟอร์มที่ดีออกมาได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านฟูลแลมน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาฟูลแลมน่าจะเปิดบ้านชนะเบรนฟอร์ดได้อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งไม่ก็สามประตูต่อสองครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ไปต่อยอดครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาล่างคลิปนี้คู่ของลาซิโอพบกับกายารีครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาวเป้งเพื่อรับทุนแบบฟรีๆไปต่อยอดกันได้เลยครับต่อกันที่ศึกลาลิกาสเปนตอนตีสามเซลตาบิโกพบกับเกตาเฟ่ที่สนามเอสตาดิโอมูนิซิปัลเดบาไลดอสครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเซลตาบิโก้สิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หกประตูได้เสียทำได้สิบเจ็ดเสียไปยี่สิบมีสิบสามคะแนนอยู่อันดับสิบสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่สิบเอ็ดนัดชนะไปเพียงนัดเดียวเสมอเจ็ดแพ้สามประตูได้เสียทำได้แปดเสียไปเก้ามีสิบแต้มอยู่อันดับสิบหกของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของเซลตาบิโก้ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หก win rate อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเซลตาบิโก้บุกไปชนะยูดีซานเปโดรมาห้าประตูต่อหนึ่งในศึกโคปาเดเรทำเงินไปได้สองครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียไปเจ็ดครั้งครับเกมเหย้าของเซลตาบิโก้เก้านัดชนะห้าเสมอสองแพ้สองอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านเซลตาบิโก้ เปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมาหนึ่งประตูต่อสองครับส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่สิบนัดชนะหนึ่งเสมอหกแพ้สามอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเกตาเฟ่เปิดบ้านเสมอกับบาเลนเซียหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียไปหกครั้งเกมเยือนของเกตาเฟ่เจ็ดนัดห่วยแตกครับยังไม่ชนะใครเสมอสามแพ้สี่นัดล่าสุดเกตาเฟ่บุกไปเสมอกับบียาร์เรอัลหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสิบนัดหลังสุดเซลตาบิโกชนะสองนัดเกตาเฟ่ชนะสี่นัดเสมอกันสี่นัดนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางด้านเกตาเฟ่เปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโกมาสามประตูต่อสองครับสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านเซลตาบิโกเหลือตัวเจ็บเพียงแค่รายเดียวนั่นก็คือเยลซอนนะครับส่วนพวกเซอร์คิโอกาเรล่าลูกาเดอคาตอเร่และคาร์ลอสดูมิงเกสก็ต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายส่วนนอกนั้นก็พร้อมลงเล่นนะครับตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง พร้อมกับวางบอคาเอเกเซียสรับหน้าที่จบสกอร์ในแดนหน้าและจะใช้วิลลอบสเวตเบิร์กและยาโกอัสปาสสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่ไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยแม้แต่รายเดียวแต่อาจจะต้องรอเช็คฟิตบอคามาโยเราแนวรุกที่เพิ่งกลับมาซ้อมนะครับนอกนั้นก็เตรียมส่งผู้เล่นชุดผสมลงสนามตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางเบอร์ตูยิลเดริมออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้กาเลสเปเรสคริสตันตุสอูเช่และอเล็กโซลาประสานงานกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเซลตาบิโก้เป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครับเซลตาบิโก้บอกเลยนะครับว่าช่วงหลังฟอร์มแผ่วแพ้มาสองนัดติดต่อกันซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นการแพ้กับเรอัลมาดริดคาบ้านนะครับแบบบุดบิดหนึ่งประตูต่อสองล่าสุดก็ออกไปแพ้ให้กับเลกาเนสมาศูนย์ประตูต่อสามครับแต่นั่นก็เป็นการแพ้ให้กับทีมที่มาตรฐานแข็งกว่านะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่ที่ผลงานบอกเลยว่าเละเทะมากๆครับสถานการณ์บนตารางก็ถือว่าต่ำกว่าเชื่อได้เลยว่าเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโก้น่าจะมีโอกาส swing back กลับมาเก็บสามแต้มได้ครับประกอบกับผลงานนอกบ้านของเกตาเฟ่ห่วยแตกมากๆครับเจ็ดนัดที่ผ่านมายังไม่สามารถชนะใครได้เลยดังนั้นมองว่าในวันนี้เซลตาบิโก้น่าจะเบียดเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้ครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านเซลตาบิโก้นะครับเพราะว่าน่าจะรับทรัพย์ได้แบบสบายๆเลยครับสกอร์ที่ออกมาเซลตาบิโก้น่าจะชนะเกตาเฟ่ได้อยู่ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ ในรายการโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกตอนตีสามสิบห้านาทีนาซีองนาวพบกับซานตาคาร่าที่สนามเอสตาดิโอดิมาเดราครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านนาซีองนาวแปดนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ห้าประตูได้เสียทำได้สี่เสียไปสิบสามมีห้าแต้มอยู่อันดับสิบเจ็ดของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งซานตาคาร่าเก้านัดชนะหกแพ้สามประตูได้เสียทำได้สิบสามเสียไปสิบมีสิบแปดแต้มอยู่อันดับสี่ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบห กจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของนาเซอองนาว ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด อัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนาเซอองนาว บุกไปแพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนมา หนึ่ง ประตูต่อ สอง ทำเงินไปได้ สี่ ครั้ง เสียไป หก ครั้งครับ เกมเหย้าของนาเซอองนาว เจ็ด นัด ชนะ สี่ แพ้ สาม อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านนาเซอองนาวเดมายไดราเปิดบ้านแพ้ให้กับสปอร์ติ้งบรากามาศูนย์ประตูต่อสามครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนซานตาคาร่า สิบ นัดชนะไป หก แพ้ สี่ อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดซานตาคาร่าบุกไปแพ้ให้กับเบนฟิก้ามาศูนย์ประตูต่อสาม ทำเงินไปได้ ห้า ครั้งเสียไป ห้า ครั้ง เกมเยือนของซานตาคาร่า สิบ นัดชนะ เจ็ด แพ้ สาม อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดซานตาคาร่าบุกไปแพ้ให้กับเบนฟิก้ามาศูนย์ประตูต่อสามอย่างที่บอกไปครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สิบ นัดหลังสุดนาเซองนาวชนะ หนึ่ง นัดซานตาคาร่าชนะไป หก นัดเสมอกัน สาม นัด นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางฝั่งนาเซองนาวครับบุกชนะซานตาคาร่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านนาเซองนาวกุนซือติอาโกมาการิโดผลงานในลีกย่ำแย่นะครับห้าเกมหลังสุดยังไม่สามารถชนะใครได้เลยส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักยังอยู่กันครบเครื่องด้านการจัดทัพพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะใช้ลุยส์เอสเตเบสปั้นเกมสนับสนุนสามประสานเดนหน้าอย่างอาวินอัปเปียไนเจลโทมัสและไอแซคลงล่าตะข่ายรวมกันในวันนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนซานตาคาร่ากุนซือวาสโกมาตอสผลงานในลีก ห้า เกมเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆด้านการจัดทัพพวกเขาจะมาตามระบบ สาม สี่ สาม แดนกลางจะวางอาเดรโนฟิมิโนปั้นเกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างชูอัลคอสตาริคาดินโยและบรูโน่อัลเมดาลงล่าตะข่ายร่วมกันในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนนะครับซานตาคาร่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ปปแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบลูกครึ่งครับบอกเลยว่าเกมนี้พี่เป้งอาจจะมองสวนทางกับเพื่อนๆนะครับมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านนาเซองนาวครับเพราะว่าผลงานจากเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันครับเป็นทางฝั่งนาเซองนาวสามารถบุกชนะซานตาคาร่ามาได้ครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองซึ่งถือว่าเกมในบ้านถือว่าโอเคเลยนะครับแม้ว่านัดล่าสุดจะแพ้ให้กับสปอร์ติ้งบรากามาก็ตามส่วนทางฝั่งซานตาคาร่าครับเกมนอกบ้านช่วงหลังถือว่าฟอร์มแผ่วครับเพราะว่าห้านัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นเองครับวันนี้บุกมาเจอกับนาซีอองนาวในบ้านบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนซานตาคาร่าเป็นฝ่ายบุกมาต่ออยู่ปปแนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านนาเซียองนาวน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง ไม่ก็ สองสอง ครับ บอลในศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกตอนตีหนึ่งครับโคเปเฮเกนพบกับซิลเคบอกที่สนามพัคเคนสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านโคเปเฮเกนสิบสามนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สองประตูได้เสียทำได้ยี่สิบสี่เสียไปสิบสี่มียี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับสองของตาราง win rate อยู่ที่ ห้าสิบ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งซิลเคบอก สิบสาม นัดชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ สอง ประตูได้เสียทำได้ ยี่สิบห้า เสียไป สิบเก้า มี ยี่สิบเอ็ด แต้ม อยู่อันดับ ห้า ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของโคเปเฮเกนชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดโคเปเฮเกนบุกไปชนะซอนเดอร์ไจสกี้มา สอง ประตูต่อหนึ่งในศึกเดนมาร์กครับทำเงินไปได้ สาม ครั้งคืนทุน สาม ครั้งเสียไป สี่ ครั้งครับเกมยาวของโคเปเฮเกน เก้า นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านโคเปเฮเกนเปิดบ้านเอาชนะเวเจนมา ห้า ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งซิลเคบอก สิบ นัดชนะ สอง เสมอ หก แพ้ สอง อัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนะครับซิลเคบอกโชว์ฟอร์มโหดเปิดบ้านเอาชนะโฮเบกมา หก ประตูต่อศูนย์ในศึกเดนมาร์กครับการทำเงินเข้าวินไป หก ครั้งเสียไป สาม ครั้งครับเกมเยือนของซิลเคบอก สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านซิลเคบอกบุกไปเสมอกับนอร์ทแลนด์มา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สิบ นัดหลังสุดโคเปเฮเกนชนะ เจ็ด นัดซิลเคบอกชนะ สอง นัดเสมอกัน หนึ่ง นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเสมอกันเมื่อด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสองครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านโคเปเฮเกนจะไม่สามารถใช้งานบิเกอร์เมลิงจอร์แดนลาสันมูนาเชการานอังกาลาสมุตโฟลกนิโคไลบอลเลเซนและรูนี่บาชีนะครับที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามจึงไม่ค่อยมีการเลือกในการจัดทัพมากเท่าไหร่จึงน่าจะใช้นักเตะชุดเดิมลงสนามตามระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับวางอันเดรส คอร์เนลิอุสลงล่าตะข่ายร่วมกับวิกเตอร์คลาสสันในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งซิลเคบอกนะครับสภาพทีมสมบูรณ์ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้กวนใจเลยแม้แต่รายเดียวจึงน่าจะส่งชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามตามระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางทอนนี่อดัมยูเนสบาคิและเยสเป้แอนเดอร์เซนลงล่าตะข่ายร่วมกันและจะใช้เปเล่มัตสันรับจ็อบเป็น playmaker คอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านโคเปเฮเกนเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สามลูกนะครับสำหรับคู่นี้คงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเจ้าบ้านโคเปเฮเกนครับเพราะว่าเกมในบ้านถือว่าเหนียวแน่นซะเหลือเกินแถมผลงานของทั้งสองทีมที่เจอกันสิบนัดหลังสุดโคเปเฮเกนก็ทำได้ดีกว่ามากๆเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดเลยทีเดียววันนี้โคเปเฮเกนได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะกุมความได้เปรียบเหนือคู่แข่งอยู่เยอะโคตรๆเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านโคเปเฮเกนเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อเจ้าบ้านโคเปเฮเกนน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาโคเปเฮเกนน่าจะชนะซิลเคบอกได้อยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ไม่ก็สามประตูต่อศูนย์ครับ มาดูบอลในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกกันบ้างครับตอนเที่ยงคืนซัมซันสปอร์พบกับอาตันยาสปอร์ครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านซัมซันสปอร์สิบนัดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองประตูได้เสียทำได้ยี่สิบเสียไปสิบมียี่สิบสองแต้มอยู่อันดับสองของตาราง win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งอัตันยาสปอร์สิบนัดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าประตูได้เสียทำได้สิบสองเสียไปยี่สิบมีสิบเอ็ดคะแนนอยู่อันดับสิบสามของตาราง win rate อยู่ที่ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของซัมซันสปอร์ชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่ง win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดซัมซันสปอร์บุกไปเสมอกับเบเบิร์ตโอเซลอาดราเรสเปอร์มาศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกตุรกีครับครับทำเงินไปได้แปดครั้งเสียไปสองครั้งเกมเหย้าของซัมซันสปอร์เก้านัดชนะสามเสมอสามแพ้สามอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านซัมซันสปอร์เปิดบ้านเสมอกับเฟเนบาเช่มาสองประตูต่อสองครับส่วนฝั่งอาตัญญาสปอร์สิบนัดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดอาตัญญาสปอร์บุกไปชนะอารัญญาสปอร์มาสองประตูต่อหนึ่งครับทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียไปหกครั้งเกมเยือนของอาตัญญาสปอร์เก้านัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หกอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปอาตัญญาสปอร์บุกไปชนะอารัญญาสปอร์มาสองประตูต่อหนึ่งครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสิบนัดซัมซันสปอร์ชนะสี่นัดอาตัญญาสปอร์ชนะสามนัดเสมอกันสามนัดครับนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันซัมซันสปอร์เปิดบ้านเอาชนะอาตัญญาสปอร์มาสองประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านซัมซันสปอร์นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเฟเนบาเช่มาสองประตูต่อสองสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักยังอยู่ครบครันครับคาดว่าในวันนี้กุนซือโทมัสไรส์จะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สี่ สาม สาม โดยมีอับนอร์มูยามาริอุสมูอันดิลมาชีและเอมิลี่คิลิงส์เป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าตะข่ายครับส่วนทางฝั่งอาตัญญาสปอร์นัดล่าสุดบุกไปชนะอารัญญาสปอร์มาสองประตูต่อหนึ่งครับสภาพทีมในวันนี้ไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้หนักใจอะไรโดยผู้เล่นตัวหลักยังอยู่พร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นอันดรอส ทาวเซนแบรนด์ซามูดิโอและแซมลัสสันก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านซัมซันสปอร์เป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานหน้าเสือของซัมซันสปอร์ดูดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนเยอะเลยครับโดยสามนัดหลังสุดในบ้านซัมซันสปอร์ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสองเสมอหนึ่งส่วนเกมนอกบ้านของอตัญญาสปอร์บอกเลยว่าขาดความสม่ำเสมอเป็นอย่างมากครับแม้ว่านัดล่าสุดจะบุกไปชนะอารัญญาสปอร์มาสองประตูต่อหนึ่งก็ตามแต่ก่อนหน้านั้นแปดนัดนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยวันนี้บุกมาเจอกับซัมซันสปอร์ในบ้านบอกเลยว่ารอดยากแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านซัมซันสปอร์เป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแนะนำให้ทางฝั่งทีมต่อซัมซันสปอร์น่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาซัมซันสปอร์น่าจะชนะอาตัญญาสปอร์ได้อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งไม่ก็สามประตูต่อสองครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ และนี่ก็เป็นบอลทั้งหมดแปดคู่ในวันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายนนะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของลาซิโอ พบกับกายารีนะครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอและส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์เก้าเป้งเพื่อรับทุนฟรีไปได้เลยครับสรุปกันหน่อยสำหรับบอลในวันนี้แปดคู่ครับคู่แรกพี่เป้งให้ลาซิโอต่อหนึ่งลูกคู่ที่สองให้เอมโปลีคู่ที่สามรองเจนัวที่ครึ่งลูกคู่ที่สี่ให้ฟูแลมต่อครึ่งลูกคู่ที่ห้าให้เซลตาบิโก้ต่อครึ่งลูกคู่ที่หกรองนาซีอองนาวที่ปอปอคู่ที่เจ็ดให้โคเปเฮเกนต่อลูกควบลูกครึ่งและคู่ที่แปดให้ซัมซันสปอร์ต่อครึ่งควบลูกครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่พี่เป้งโชว์ให้ดูแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับที่ ไลน์ แอท เก้าเป้งพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามด้วยหมายเลขเก้าและก็เป้งภาษาอังกฤษนะครับหรือใครสะดวกแอดแบบ คิว อาร์ Code ก็แอดเข้ามาเลยครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเราไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าบวกกันไม่พักรับทรัพย์กันไม่เลิกติดต่อกันมาเกือบเดือนแล้วนะครับไม่เชื่อลองแอดมาดูได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเท่านั้นยังไม่พอนะครับกลุ่มไลน์ของพวกเรายังมีโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆได้ร่วมแคมเปญแล้วก็ทรรศนะบอลแบบ วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปที่จะมีแจกให้เพื่อนๆฟรีเอาไว้ใช้เป็นแนวทางในทุกๆวันเลยครับเพราะฉะนั้นก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังครับส่วนคลิปนี้ก็คงจะหมดเวลาลงแล้วนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป้งบอลเต็ง Channel ในการทำคลิปต่อไปด้วยก็แล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ครับและสุดท้ายนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเชียร์บอลอย่างสนุกและก็มีความสุขกับฟุตบอลนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับ